สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheangnaNoi Studio คลิปนี้เป็นคลิปสปอยหนังล้วนๆ มื้อนี้สิมาสปอยหนังเรื่อง I Am a King ข้าน้อยนี่ละราชา ในเรื่องก็ตัดมาที่องค์ชายใหญ่ ผู้กินแต่เหล้า เมาแต่ยา หลงใหลในสุรานารี บ่สนใจเหตุบ้านการเมือง เลยเฮ็ดให้คนเป็นพ่อสูนหลาย เลยปลดออกจากตำแหน่งรัชทายาท อันกษัตริย์นี่ก็มีลูกนำกันสามคน คนที่สองก็ฝักใฝ่ในธรรมะ ส่วนคนที่สามก็อ่านแต่หนังสือ กษัตริย์ก็เลยยกตำแหน่งให้องค์ชายที่สาม องค์ชายชุงยุน องค์ชายชุงยุนเองก็บ่อยากเป็นรัชทายาทเด้ ในมื้อรับตำแหน่ง กษัตริย์ก็ได้เอ่ยปากขึ้นว่า สิลงจากตำแหน่งภายใน 3 เดือน มอบตำแหน่งนี้ให้องค์ชายชุงยุนรับตำแหน่งแทน พอองค์ชายชุงยุนได้ยินจั่งซั้น ก็เป็นลมหงายเงิบลงเลยพี่น้องเอ้ย ฝั่งขุนนางก็มีทั้งฝั่งเห็นด้วยและก็บ่เห็นด้วย ส่วนฝั่งบ่เห็นด้วยก็ใส่ร้ายฝั่งตรงข้ามว่าก่อกบฏ ฉากก็ตัดมาที่เฮือนขุนนางหลังหนึ่งที่ถูกยัดเยียดข้อหากบฏ มีทาสหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่าทอกชิวก็ตกหลุมรักในคุณหนู คุณหนูผู้นั้นก็คือนางเอกนั่นล่ะค่ะ ซึ่งกำลังเล่นกำลังหยอกกันอยู่ดีๆ ก็มีกลุ่มทหารเข้ามาจับกุมในโทษฐานกบฏ พอดีทอกชิวมีหมู่มาซอยอย่างหวุดหวิดก็เลยได้รอดโตไป พอตกแลงมาทอกชิวก็มาหาคุณหนูอยู่เฮือน ก็ได้พ้อว่าคุณหนูถูกจับโตเข้าไปในวังแล้ว โตทอกชิวเองก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใด ก็เลยกินเหล้าแก้กลุ้ม ย่างเข้าไปในวัง ส่วนองค์ชายชุงยุนก็บ่อยากเป็นราชทายาท ก็หาวิธีที่จะหนีออกไปจากวัง องค์ชายชุงยุนเองก็มอมเหล้าองครักษ์คนสนิท แล้วปีนกำแพงวังหนี พอกระโดดกำแพงเท่านั้น ก็กระโดดสับหัวทอกชิวผู้อยู่นอกวัง สลบไปทันที พอองค์ชายเห็นทอกชิวก็ว่าหน้าละม้ายคล้ายเจ้าของ ก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทอกชิว พอองครักษ์ได้สติก็พากันนำหาองค์ชาย ไปพ้อองค์ชายสลบอยู่ข้างวัง ก็เลยอุ้มเข้ามาในห้อง พออุ้มเข้ามาในห้องแล้ว องครักษ์ก็เกิดความสงสัยว่าเป็นหยังองค์ชายคือกลิ่นเหม็นแท้ ผิวก็ดำ องครักษ์ก็เลยเปิดก้นเบิ่ง เอ้า คือบ่มีปานแดง ก็แสดงว่าคนผู้นี้อะบ่แม่นองค์ชายแน่นอน เป็นแค่คนหน้าละม้ายคล้ายกัน บ่ทันใดกษัตริย์คนเป็นพ่อก็มาเยี่ยมเยียนลูกชาย พอเปิดหน้าเบิ่งเท่านั้น เอ้า คือหน้าดำแท้ หรือว่าองค์ชายแพ้เหล้า เอิ้นหมอหลวงมาเบิ่งกะนะ หมอหลวงก็บอกว่า องค์ชายบ่ได้แพ้เหล้าเด้ องค์ชายน่ะแพ้แสงแดด กษัตริย์ก็ว่าองค์ชายอ่านแต่หนังสืออยู่แต่ในห้อง สิแพ้แสงแดดได้จั่งใด กษัตริย์ก็เลยสั่งจำคุกหมอหลวง หมอหลวงเองก็ยืนกรานว่า องค์ชายน่ะแพ้แสงแดด แพ้แสง UV บ่ได้แพ้เหล้า ฝ่ายองค์ชายเองก็ดีใจมีความสุขอย่างหลาย ได้ออกมาจากนอกวัง ทันใดนั้นก็มีไม้หน้าสามฟาดเข้ามาใส่หัว ตื่นขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งก็ฮู้แล้วว่าเจ้าของถูกจับไปเป็นทาส พอบอกว่าเจ้าของเป็นองค์ชายรัชทายาทก็ยังบ่มีผู้ใดเชื่อ ถูกซ้อมเอาซ้อมเอา เพราะหน้าตาเจ้าของคือทอกชิวแฮง ฝั่งทอกชิวเองก็ตื่นขึ้นมาในวัง องครักษ์ก็ข่มขู่ทันที ถ้าบ่เฮ็ดตามคำสั่งสิตัดหัวซะ ให้ทอกชิวปลอมโตเป็นองค์ชาย จนกว่าแทกูองครักษ์สิหาองค์ชายตัวจริงพ้อ ให้อาบน้ำแต่งโตใหม่ กำลังอาบน้ำอยู่ดีๆ ก็มีสนมนางหนึ่งเข้ามาลงอ่างนำทอกชิว พอสนมนางนั้นเหลียวเห็นขี้ไคลลอยน้ำอยู่ สนมก็ฟ้าวลุกขึ้นหนีทันที ฉากตัดมาที่องค์ชาย องค์ชายก็ถูกขายไปเป็นทาส องครักษ์ก็นำมาฮอดพอดี ก็ได้วางแผนซ่อยเหลือองค์ชาย องครักษ์ก็ยืนถ่าท่ามกลางสายฝนบักอย่างเท่ หัวหน้าทาสได้เอ่ยถามว่า เจ้าเป็นไผวะ องครักษ์ตอบอย่างมั่นใจ ข้อยนี่ละองครักษ์แทกู องครักษ์ที่เก่งที่สุดในเมืองหลวง หัวหน้าทาสบ่รอรี ฟ้าวจับโตมันไว้บัดเดี๋ยวนี้ ภาพก็ตัดมาที่องครักษ์แทกู ถูกจับมัดไว้ข้างองค์ชาย กลายเป็นทาสไปอีกคน องค์ชายก็เลยเอ่ยปากถามองครักษ์ไปว่า เป็นองครักษ์มีฝีมือส่ำนี้นะ องครักษ์ตอบด้วยสีหน้าเคร่งเครียด พ่อกระหม่อมติดสินบน เอาข้าวสาร 300 กระสอบ จึงได้เป็นพะยะค่ะ องค์ชายพอได้ฟังก็เฮ็ดหน้าเซ็งไปเลยทีเดียว ฝ่ายทอกชิวอยู่ในวังก็ให้องครักษ์เข้าไปช่วยเหลือคุณหนู พอคุณหนูเข้ามา ทอกชิวก็ได้ถามว่า เจ้าฮู้แม่นบ่ว่าข้าเป็นไผ ถ้าเจ้ายอมอยู่นำข้อยมื้อนี้ เจ้าสิได้เป็นราชินี คุณหนูตอบไปอย่างมั่นใจว่า หม่อมฉันมีคนที่ฮักอยู่แล้ว พอเว้าจบก็เหลียวเบิ่งหน้าองค์ชายก็ตกใจในทันที เพราะองค์ชายกับทอกชิวหน้าตาคือคล้ายกันแท้ ทอกชิวก็เลยได้บอกความจริงกับคุณหนูไป ช่วงเวลาที่ทอกชิวปลอมโตเป็นรัชทายาท ก็ได้เรียนรู้การย่าง การกิน ฝึกมารยาท เรียนรู้การต่อสู้ ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย กินหรูอยู่แพงพู้นแหล้ว ส่วนองค์ชายตัวจริงเองก็อดมื้อกินมื้อ ลำบากแสนเข็ญ ใช้ชีวิตเหมือนทอกชิวที่อยู่นอกวัง ดีแค่มีองครักษ์แทกู สิไปไสมาไสองครักษ์ก็แบกไป บ่ว่าสิเป็นยามหนี องครักษ์แทกูก็แบกองค์ชายหนี แบกหนีจนมาพ้อหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนั้นมีความลำบากยากจน เจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่มีเงินไปรักษา จนองค์ชายได้ซ่อยเหลือสองพ่อลูกคู่หนึ่ง ก็ได้รู้จักกับผู้เฒ่าคนหนึ่งที่เคยอยู่ในวังมาก่อน ฝ่ายขุนนางยองก็ได้สงสัยในโตทอกชิว จึงได้หาวิธีทดสอบความสามารถขององค์ชายรัชทายาท ก็เลยหยิบยกบทกวีที่รัชทายาทเคยเรียนตั้งแต่น้อยๆมาถาม ถามทอกชิว ทอกชิวก็ตอบบ่ได้ ขุนนางยองก็รู้ทันทีว่าองค์ชายคนนี้เป็นองค์ชายโตปลอม จึงได้ข่มขู่ทอกชิวไปว่า ถ้าบ่เฮ็ดตามคำสั่งสิฆ่าคุณหนูให้ตาย ตอนนี้ขุนนางยองก็รู้แล้วว่าองค์ชายโตจริงอยู่นอกวัง จึงได้หาวิธีกำจัดองค์ชายโตจริง นางยองก็ได้ไปกราบทูลกษัตริย์ว่ามีผู้ชายหน้าตาคล้ายกับองค์ชายรัชทายาทอยู่นอกวัง สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนทั้งปล้นทั้งฆ่า พอกษัตริย์ได้ยินจั่งซั้นก็บอกว่าให้จับโตเข้ามาสอบสวน พอขุนนางยองออกคำสั่งก็สั่งทันทีว่า ถ้าเห็นคนหน้าคล้ายองค์รัชทายาทก็ให้ฆ่าทันที ฉากก็ได้ตัดมาที่องค์ชายที่ได้มาอยู่กับท่านผู้เฒ่า โตท่านผู้เฒ่าเองก็มีผู้ซอยซึ่งมีความสามารถในการประดิษฐ์ประดอย บ่ว่าสิเป็นเครื่องปรับน้ำอุ่น ปากกา ตอนนี้ก็ได้ทดสอบปืนใหญ่ ซึ่งบ่ได้เรื่องเลย ทหารก็ได้มาพ้อกับองค์ชาย องค์ชายก็ถูกจับไปเป็นทาสอีกตามเคย ฉากตัดมาที่ในวัง ในวังเองก็มีราชทูตจีนเข้ามาเชื่อมสัมพันธไมตรี พอราชทูตมาถึงก็ตามหาแต่สาวๆ ขาวๆ งามๆ โตขุนนางยองเองก็พาสาวๆ เข้ามาให้เลือก ทูตจีนเองก็ดันไปถืกตาต้องใจกับคุณหนูของทอกชิวเข้าให้ ทูตจีนกำลังสำมะดีเฮกับคุณหนูอยู่นั่น ทอกชิวก็ได้เข้ามาพอดี ทอกชิวก็ได้กำหมัดอัดใส่หน้าทูตจีนบักอย่างไว แล้วพาคุณหนูหนีไป ขุนนางยองก็ได้ไปกราบทูลกษัตริย์ว่าองค์รัชทายาทหายตัวไป องค์รัชทายาทก็ฟ้าวให้คนตามหาโดยทันที ฝ่ายองค์ชายโตจริงก็กำลังสิปลอมโตพากันหนี แต่ก็มีทหารเข้ามาจับกุมอีกตามเคย บ่ทันใดนั้นก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น นั่นก็คือผลงานของท่านผู้เฒ่า บัดทีนี้เฮ็ดให้ขาองครักษ์ได้รับบาดเจ็บเด้บัด แต่องค์ชายก็บ่ได้ถิ่มองครักษ์ แต่แบกองครักษ์ขึ้นหลังไป ตอนนี้องค์ชายก็ฮู้แล้วว่าอยากขึ้นรับตำแหน่ง เพราะอยากซ่อยเหลือราษฎร บ่อยากให้ทุกคนเป็นทาส ฝ่ายทอกชิวเองก็พาคุณหนูหนี ส่วนองค์รัชทายาทก็กำลังสิหนีเข้าวัง ทั้งทอกชิวและกะองค์ชายหันมาพ้อหน้ากันพอดี พวกทหารที่นำทอกชิวมาก็หันมาพ้อพอดี องค์ชายและทอกชิวก็เลยได้หนีไปนำกันอีกรอบหนึ่ง ส่วนในวังเองก็มีงานเลี้ยงต้อนรับราชทูตจีน แต่บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตึงเครียด ราชทูตจีนเองก็นำหารัชทายาทว่ารัชทายาทเสียไปไส บ่จักคราวก็มีทหารเข้ามาบอกขุนนางยองว่าพ้อองค์รัชทายาทแล้ว แต่องค์รัชทายาทมีสองคน คนหนึ่งแต่งโตคือทาส ส่วนคนหนึ่งแต่งโตคือรัชทายาท ขุนนางยองเลยบอกว่าให้ฆ่าคนที่เป็นทาสถิ่มเลย ส่วนอีกคนให้นำเข้ามาในวัง พอขุนนางยองพ้อกับองค์รัชทายาทก็ย่างเข้าไปตบหน้าองค์รัชทายาททันที แล้วก็สั่งสอนไปยกใหญ่ ขุนนางยองบ่ฮู้เลยว่าองค์ชายที่ถูกตบไปเป็นองค์ชายโตจริง ตอนนี้องค์รัชทายาทก็ฮู้แล้วว่าขุนนางยองเป็นคนแบบใด แต่องค์รัชทายาทก็บ่ได้ปากบ่ได้เว้าอิหยัง มีแต่ย่างนำก้นไปเพื่อเข้าไปในงานเลี้ยงราชทูตจีน พอราชทูตจีนเห็นองค์รัชทายาทก็เว้าเสียดสีดูหมิ่นเหยียดหยามองค์รัชทายาทเลย ราชทูตจีนก็เลยเอ่ยปากขึ้นว่า ถ้าอยากให้ลืมเรื่องเมื่อคืนก็มารินเหล้าให้ซะ องค์รัชทายาทก็ได้มารินเหล้าให้จนเต็มแก้ว แล้ววางเหยือกแก้วลงอย่างเสียงดัง ได้สั่งสอนราชทูตจีนจนราชทูตจีนสำนึกบ่ทันเลยทีเดียว ฝ่ายขุนนางยองก็ได้บอกต่อหน้ากษัตริย์ว่าองค์ชายเสียสติ แล้วก็บ่มีหลักการในการปกครอง เป็นกษัตริย์ก็ทำเงียบนิ่ง แล้วถามองค์ชายว่าการปกครองที่ดีของเจ้าเนี่ยเป็นแนวใด องค์ชายก็เลยตอบว่าการปกครองที่ดีก็คือการมีอาหารให้กินอย่างพอเพียง มีพลทหารที่พร้อมออกรบ แล้วก็มีราษฎรที่เชื่อใจเฮา และข้อยนี่ละสิเฮ็ดให้ราษฎรเชื่อใจข้อย แล้วก็เฮ็ดให้ราษฎรมีความสุข พอราชทูตจีนได้ยินจั่งซั้นก็ฟ้าวเข้ามาขอขมาที่ได้ลบหลู่ต่อกษัตริย์ไป ฝ่ายขุนนางยองก็เห็นทีท่าว่าบ่ดี ก็ฟ้าวย่างออกจากงานเลี้ยงโดยทันที องค์ชายรัชทายาทก็เลยได้ย่างนำก้นไป องค์ชายเลยบอกว่า ข้ามีหยังสิตอบแทนท่าน ท่านก็จงรับไว้เด้อ ทอกชิวก็ได้โผล่เข้ามาพอดี ทั้งสองก็ได้พร้อมใจกันกระโดดถีบขุนนางยอง จนขุนนางยองล้มหงายเงิบไปเลย แล้วองค์ชายรัชทายาทก็ขึ้นครองบัลลังก์เป็นกษัตริย์ที่ดี ทอกชิวเองก็ได้ออกนอกวังไปอยู่กับคุณหนูอย่างมีความสุข เรื่องราวก็จบลงไปแล้ว จั่งใดก็ฝากกดติดตาม ฝากซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ